อืม สี่สามสามครับพิมพ์สองหน้ายอดนิยมครับ พิมพ์สองหน้ายอดนิยมพี่ ห้าร้อยพี่แบงค์ครับพิมพ์สองหน้ายอดนิยมครับในงอพิมพ์สองหน้าครับ เจ็ดร้อยพี่
ยังเป็นคนที่
วันนี้เจอแต่คนแม่นๆเว้ยเฮ้ย แปดร้อยครับ หนึ่งพันพี่ สองพันมาได้เลยครับอย่างไรก็เกินสองพันห้ารายการนี้สามพันต้องมีพิมพ์สองหน้ายอดนิยม พิมพ์สองหน้าองค์พ่อจตุคามรามเทพยอดนิยมครับ หนึ่งพันสามร้อยครับ โอ้โหพี่พาราเบามากพิมพ์สองหน้านะครับนิยมสุดแล้วนะครับในตอนนี้ นิยมสุดในตอนนี้ครับสองหน้า พิมพ์สองหน้ายอดนิยมนิยมสุดในตอนนี้ครับนะครับหัวใจหลักของรุ่นนะครับพี่องค์พ่อจตุคามรามเทพครับ ไม่ได้มีทุกเหรียญนะ หนึ่งลังเนี่ยมีแค่สองเหรียญนะครับมีเนื้องอหนึ่งมีเนื้องอรายการนี้แล้วก็นวะรายการที่สิบสาม นะครับมีแค่สองเหรียญเท่านั้นร้อยลังเลยหนึ่งร้อยลังหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยมีแค่สองเหรียญเท่านั้น มีเนื้องอหนึ่งนวะหนึ่งครับพี่หนึ่งพันห้าครับยังไงก็เกินสามพันรายการนี้ใส่สองพันมาได้เลยพี่ลุย เนื้องอพิมพ์สองหน้าครับหนึ่งพันหกร้อยครับพิมพ์หลักยอดนิยมเลย พันเจ็ดครับ ใส่สองพันมาเลยพี่ลุยครับ สองพันครับสองพันสองมาผมเดินเวลาให้เลยพี่ สองสองมาผมเดินเวลาให้เลยครับ สวัสดีน้องมาร์ค ตอนนี้นำที่สองพันครับ สองสองมาผมเดินเวลาให้เลยพี่นะครับ สี่สามสามพี่นะครับวิดตองเลยนะ
ที่ยังเป็นคนที่ถูก รัก
สองพันสองมาผมด้วยเวลาให้เลยพี่ตอนนี้นำที่สองพันเท่านั้นครับ หานี่เกินสองพันห้าสบายสบายอยู่แล้วพี่ นะครับวันนั้นผมขายไปนี่เกือบสามพันทุกเหรียญพี่นะครับ พิมพ์สองหน้านิยมสุดในตอนนี้แล้วพี่ สองหน้านี่นิยมสุดในตอนนี้แล้วครับ เพราะเป็นพิมพ์องค์พ่อจตุคามมีตอนนี้นำที่สองพันครับ อ่ะผมเดินเวลาเลยพี่นำที่สองพันครับรายการนี้ พิมพ์สองหน้าครับนิยมสุดตอนนี้ครับ ตอนนี้นำที่สองพันเท่านั้นครับ อะไร โอ้ยทำงานกินปุ๊บพี่มับเลยเนาะ โอ้โหพี่ ไปครับรายการนี้เนื้องอพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้านิยมสุดนะครับพี่หัวใจหลักของรุ่นเลยพี่องค์พ่อจตุคามรามเทพครับ นะครับรายการนี้นำที่สองพันบาทไม่มีใครให้มากกว่านี้ขออนุญาตจบการประชุมครับ ใส่ได้ใส่โดดได้โดดไม่ถึงสามพันยินดีด้วยรายการนี้ โอ้โหพี่ พิมพ์สองหน้านะครับ สองพันเองเหรอพี่พิมพ์สองหน้า อะไรครับเนี่ยไอ้รักจะรั่ว เฮ้ยใช่เหรอพี่องค์พ่อจตุคามรามเทพครับพิมพ์สองหน้า อ่ะจบการประชุมครับเห็นค่าก็มีค่ายินดีคนที่ได้ครับ ยินดีคนที่ได้พี่อ่ะสองพันครับพี่แคปละหนึ่งได้เลยครับ แคปละหนึ่งได้เลยพี่นะครับ พี่ เจ โอ อี วี ครับ โคตรเบาเลยพี่ สองพัน งานเข้าผมแล้วรายการนี้
โจอี้
โอ้โหสองพัน